ฉันฆ่าเพื่อนพวกแกหมดแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันฆ่าเพื่อนพวกแกหมดแล้ว ยังไงล่ะ อาจารย์จัดไป อย่า จัดแล้ว ไม่นะเจ้าซีก จะไปซะ ไม่นะ ไม่ เพื่อนจัดการ ไม่นะ โอ้โห โยโอ้โหไม่นะ เออยา ไม่นะ โอ้โห ดาบเทพ มหาสลิกา ดาบยักษ์ขึ้นโอ้ ดาบยักษ์ขึ้นฟ้าสาลี ยา
นี่ระบายเร็วนะ
ไม่นะ
หรือระบายเร็ว เป็นพวง
ยา ดีนะเจ้าซิก จะตายซะ เพื่อนจะยังไงดีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วทุกผู้ชมเราจะเอายังไงดี อย่า ฉันไม่อยากพูด อย่า ไม่นะ โอ้ เออ โอ้ เอ๊ะ อะ เออ พลังขึ้น เอา พลังซุปเปอร์ไซยา พลังเทพเจ้า
เอ้ยไอหนึ่งนี่ไม่ลงประจำเลยมาแทนเนี่ย
โอ้ยโฆษณา
ไม่รู้มัน
นิวเคลียร์มาด้วยเป็นไงล่ะ โดนโหดแน่นอน กับดักไม่รู้จะเอามาทำไม เดี๋ยวลืมจุด สตาร์ท แน่นอนเครื่องผมได้
แสดงว่ามันต้องหลอก
ร่วง โกโก้กัน
เครียดไงมันออกจากงานด้วยแล้วมัน
มันไม่คิด มันโดนไล่ออกเพราะว่ามันเสพยาไง
เมาวันอ่านคลิปอยู่ อ่านคลิปใหม่หมดเลยเนี่ยเอ๊ะ นี่